เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ดิฉันกมลทัศน์ กิตติสุนทรสกุล ผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต1พรรคก้าวไกล วันนี้ดิฉันขอร่วมอภิปรายเพื่อสนับสนุนญัตติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาช้างป่า และศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืน ท่านประธานคะ ปัญหาจำนวนของช้างป่าที่เพิ่มขึ้นปีละประมาณ 8.2% แต่การขยายพื้นที่ป่าไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยค่ะ ดิฉันจะขอไม่ลงรายละเอียดว่าทำไม เราปลูกป่ากันทุกปีทุกปี แต่จำนวนผืนป่ากลับลดลงนะคะ ในเมื่อผืนป่าเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างที่ตั้งใจ ดิฉันก็จะขอลงรายละเอียดในประเด็นเรื่องว่าการทำอย่างไรไม่ให้ช้างป่าเพิ่มขึ้นเกินขอบเขตป่า ซึ่งอาจจะเป็นวิธี ที่สามารถทำได้ในตอนนี้ค่ะ คำถามที่ดิฉันได้ยินบ่อยมากๆนะคะนั่นก็คือ ทำไมไม่ทำหมันช้าง เหมือนกับที่เราทำหมันหมาทำหมันแมว ก็เพราะว่าเราอุ้มช้างไม่ได้ค่ะ ไม่เหมือนอุ้มหมาอุ้มแมวนะคะท่านประธาน การทำหมันช้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช้างเพศใดก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากทั้งสองเพศเลยค่ะ เพราะอวัยวะที่จะต้องทำหมันเนี่ยนะคะของทั้งสองเพศจะอยู่ลึกเข้าไปภายในตัวช้างต้องอาศัยการผ่าตัดค่ะ การวางยาสลบให้กับช้างก็อันตรายเช่นกันเพราะจะทำให้ช้างล้มตัวลงแบบที่เขาไม่สามารถควบคุมท่าทางเองได้ ซึ่ง ถ้าเขาล้มแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ทับอวัยวะภายในของเขาจนตายได้เหมือนกัน การให้ยาซึมก็อันตรายน้อยกว่าก็จริงนะคะแต่การ ผ่าตัดในท่าที่ช้างเขายืนเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ยกพยุง มีระบบค้ำยันที่แข็งแรงซึ่งเป็นไปได้ยากมากค่ะที่จะทำเช่นนั้นในเขตป่า ทางเลือกที่ผ่านมานะคะจึงเป็นเพียงการใช้ความรู้ภูมิปัญญาของควานช้างนั่นก็คือการใช้พืชสมุนไพรบางชนิดนะคะเพื่อช่วยกำหนัด เพื่อช่วยลดความกำหนัดของช้างเพศผู้ลงไป เมื่อการทำหมันช้างนะคะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด วัคซีนคุมกำเนิดช้างที่มีประสิทธิภาพ จึงได้มีการขออนุญาตโดยกรมอุทยานร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะยื่นขออนุญาตขึ้นทะเบียนวัคซีนคุมกำเนิดช้างจากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ไปเมื่อ1ปีก่อน โดยการนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะเป็นวัคซีนชื่อ Spyvax มีการใช้งานแล้วนะคะในประเทศแถบแอฟริการาคาเข็มละประมาณ 10,000 กว่าบาท สามารถคุมกำเนิดได้7ปีใช้กับช้างเพศเมียที่ผ่านการมีลูกมาแล้ว1ตัวขึ้นไป เมื่อได้รับอนุญาตนะคะก็สามารถนำวัคซีนนี้มาทดลองใช้กับช้างต่อไปเพื่อแก้ปัญหาต่อไปได้ แต่สุดท้ายค่ะท่านประธานวัคซีนคุมกำเนิดช้าง ก็ดูเหมือนจะถูกคุมกำเนิดเสียเองนะคะเพราะว่าผ่านไป1ปีแล้วเนี่ย วัคซีนที่ดูเหมือนจะเป็นความหวังก็ยังไม่ผ่านอย.และกรมปศุสัตว์สักทีค่ะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าติดปัญหาที่ตรงไหนนะคะ ดังนั้นดิฉันจึงขอสนับสนุนการตั้งกรรมาธิการชุดนี้นะคะเพื่อร่วมกันแก้ไข ปัญหาการนำเข้าวัคซีนทลายกำแพงที่ทำให้การคุมกำเนิดช้างไม่เกิดขึ้นสักที อย่าลืมนะคะว่าจำนวนช้างเพิ่มขึ้นทุกปีถ้าเราไม่รีบและเราไม่เริ่มทำอะไรสักอย่างเพื่อให้อัตราการเกิดของช้างลดลง อัตราการตายของคนที่ถูกช้างเหยียบอาจจะเป็นตัวชี้วัดความล้มเหลวของเรื่องนี้ แม้เราจะเคยมีการศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็ตามขอบพระคุณค่ะ